อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดประจำช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางก็ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันเป็นที่เรียบร้อยและคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนหลังจากนั้นจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาวตอนบนในวันพรุ่งนี้ก็คือ สามสิบ สิงหาคมทำให้ประเทศไทยนั้นจะมีปริมาณของฝนที่เพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่กับมีลมแรงในบริเวณทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือในช่วงวันที่ สามสิบ จนถึง หนึ่ง กันยายนสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกครั้งนะคะกับพยากรณ์อากาศประจำช่วงบ่ายช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะในช่วงสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมจนถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักในบางแห่งปริมาณของฝนยังอยู่ในเกณฑ์กระจายตัวเกือบทั่วไทยจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะบริเวณทะเลจีนใต้ซึ่งจะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นมีกำลังแรงขึ้นด้วยโดยเฉพาะนะคะในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมจนถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะทำให้คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะคะชาวเรือยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างมากโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนมนะคะและในพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยไปในช่วงนี้ช่วงก่อนหน้าที่ต้องรับมือกับพายุคาจิกินะคะก็ขอให้คุณผู้ชมในพื้นที่ดังกล่าวเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมจนถึง สาม กันยายนนี้ด้วยค่ะส่วนในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง กันยายนนะคะประเทศไทยนั้นยังคงมีฝนกระจายตัวได้ในหลายพื้นที่และฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องได้นะคะอาจมีหนักเบาบ้างสลับกันในบางวันค่ะอิทธิพลนะคะก็ยังคงมาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยสำหรับพายุหมุนเขตร้อนนะคะพายุคาจิกิเพิ่งจะไปไม่กี่วันนะคะพายุลูกใหม่ก็ตามมาติดๆค่ะล่าสุดหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไปนะคะแนวโน้มของพายุลูกนี้นะคะมีแนวโน้มมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามแล้วก็สปป.ลาวและเข้าสู่บริเวณประเทศไทยเป็นลำดับต่อไปค่ะจากเส้นทางที่อัปเดตล่าสุดนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำที่ทวีกำลังแรงขึ้นนี้พายุดีเปรสชันที่เป็นว่าที่พายุโซนร้อนนะคะคาดว่าจะเคลื่อน เข้าสู่ประเทศไทยบริเวณจังหวัดบึงกาฬนะคะจากทิศทางที่ให้ตอนนี้ ต้องติดตามอัปเดตกันต่อนะคะเนื่องจาก พายุยังอยู่ในทะเลนะคะความแรงอาจมีการแรงขึ้นได้อีกนะคะจะแรงจนถึงไต้ฝุ่นเหมือนคาจิกิหรือไม่นะคะหากเป็นไต้ฝุ่นนะคะและเลื่อนลงต่ำกว่าคาจิกิโอกาสที่จะเข้าสู่ประเทศไทยสร้างผลกระทบนะคะความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะคะก็อาจจะหนักยิ่งกว่าคาจิกิได้นะคะขอให้คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงดังกล่าวนะคะในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและโดยเฉพาะด้านตะวันออกนะคะเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศด้วยนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนต่อทรัพย์สินต่อพืชผลทางการเกษตรได้นะคะเนื่องจากทำให้เกิดฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มได้นะคะบริเวณภาคเหนือที่ประสบกับพายุคาจิกินะคะก็มีผลกระทบนะคะสร้างความเสียหายจากดินโคลนถล่มแก่บ้านเรือนด้วยแล้วก็ประชาชนด้วยนะคะแอดมินก็ฝากถึงคุณผู้ชมในพื้นที่นะคะเตรียมความพร้อมเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายและติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดนะคะเนื่องจากเป็นความคาดหมายสภาพอากาศระยะไกลนะคะคุณผู้ชมดังนั้นสภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้จากการอัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมนะคะในช่วงบ่ายก็ตรวจพบกลุ่มฝนกลุ่มเมฆฝนนะคะปกคลุมอยู่บริเวณศูนย์กลางของพายุนะคะที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้นะคะคาดว่าจะเคลื่อนเข้าบริเวณประเทศเวียดนามสปป.ลาวแล้วก็ประเทศไทยเป็นลำดับต่อไปนั่นเองนะคะเนื่องจากพายุยังอยู่ในทะเลนะคะเขาก็จะเหนี่ยวนำเอาความชื้นเข้าไปหล่อเลี้ยงตัวเองดังนั้นนะคะในช่วงนี้ความชื้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะถูกพายุนะคะดึงเอาไปนะคะดังนั้นลมในช่วงนี้ก็จะแรงแรงหน่อยนะคะเนื่องจากพายุเขามีความแรงขึ้นแล้วในระดับ depression และกำลังจะทวีกำลังแรงขึ้นอีกนะคะเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไปจากเรดาร์สภาพอากาศนะคะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณปริมาณของฝนนะคะที่เห็นอยู่ก็อยู่ในบริเวณทะเลนะคะก็ยังอยู่ศูนย์กลางของพายุนั่นเองค่ะโดยจะมีกลุ่มฝนนะคะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามครอบคลุมนะคะบริเวณพื้นที่ของเวียดนามเป็นส่วนใหญ่ค่ะโดยปริมาณของฝนในประเทศไทยนะคะก็มีเกิดขึ้นได้แต่เป็นฝนค่อนข้างที่จะเป็นฝนกระจายเป็นจุด เป็นจุดไปนะคะก็คือเป็นฝนที่ไม่เป็นกลุ่มก้อนนะคะตกกระจายตัวในหลายพื้นที่แต่ฝนอยู่ในระดับเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะคะในภาคเหนือนะคะเกิดขึ้นแถวบริเวณบ้านมณีพฤกษาบ้านถ้ำ บ้านทุ่งข่าบ้านต้ามนะคะยาผัวนาแล้วก็ทางบริเวณบ้านวังใหม่นะคะปางห้วยไร่ปริมาณของฝนนะคะเกิดขึ้นเล็กน้อยแถวบริเวณบ้านแม่ตะละนะคะโฮกมะค่า ปริมาณของฝนเล็กน้อยจริงๆนะคะแถวบริเวณบ้านทุ่งข้าวหางก็มีเกิดขึ้นนะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะปริมาณของฝนมีเกิดขึ้นเห็นชัดๆแถวบริเวณบ้านบึงกลุ่มนะคะบ้านวังกลุ่มค่ะขออภัยบ้านเลยตาวตาดบ้านหนองใหญ่นะคะบ้านท่าพลเพชรบูรณ์นะคะบ้านซับเปิบบ้านวังโป่งบ้านริมสีม่วงบ้านใหม่วังตะเคียนแล้วก็บริเวณชนแดนค่ะเกษตรสมบูรณ์นะคะกุดชุมแสง หนองบัวลำพูโศกกั้นเหลือง บ้านดอนดู่บ้านกุดดอกคำบ้านนาคำบ้านคำนางบุ๋มบ้านดงเย็นบ้านคำครึ่งบ้านฝ้ายหินนะคะบ้านกุดขอนแก่นแต่ฝนเป็นฝนเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมแต่ก็มีเกิดขึ้นได้บริเวณนามนบ้านหนองน้อยนะคะบ้านโนนชาติบ้านดงเย็น แล้วก็บริเวณบ้านหนองสูงบ้านชมสะอาด ในอำเภอเมืองมหาสารคามนะคะก็มีเกิดขึ้น ทางด้านทรายมูลก็ก็มีเล็กน้อยนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะก็มีแถวบริเวณพยัคฆภูมิพิสัยค่ะบ้านเมืองเตาบ้านบุตาโสมอำเภอสตึกอำเภอชุมพลบุรีนะคะแล้วก็บริเวณบ้านตะหะ บ้านหัวงัวนะคะห้วยทับทันวังหินพยุหะน้ำเกลี้ยงรัตนะศรีรัตนะค่ะไพรบึงเบญจรลักษณ์นะคะแล้วก็ใกล้เคียงกับกันทรลักษณ์ก็มีเกิดขึ้น อำเภอสังขะค่ะแล้วก็บริเวณอำเภอปราสาทสมุทรบ้านเดือพัฒนาพระพลาชัยนะคะบ้านตาแหละตา ตาแพ้วค่ะบ้านสวายจิกนะคะอำเภอกระสังแล้วก็ใกล้ๆกับตัวเมืองสุรินทร์ติดกับทางสระแก้วนะคะก็จะมีแถวบริเวณบ้านตาภรยานะคะหนองสิมทรัพย์สมบูรณ์นะคะใกล้ๆกับวัฒนานครปริมาณของฝนแล้วก็แถวบริเวณทางด้านพระนครศรีอยุธยานะคะก็ใกล้เคียงบริเวณสำโรงนะคะบ้านมะกอกหวาน สระบุรีมวกเหล็กนะคะแต่เป็นฝนเล็กน้อยแล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกก็จะมีแถวบริเวณบ้านหนองสลุดบ้านโป่งโรงเซนนะคะอำเภอมะขามบ้านห้วยสะท้อนบ้านโชคดีก็มีเกิดขึ้น ส่วนทางด้านภาคกลางนะคะรวมไปถึงกรุงเทพมหานครปริมาณของฝนในช่วงบ่ายๆนี้ค่อนข้างปลอดโปร่งนะคะไม่มีฝนเลย ฝนนะคะเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือติดกับภาคกลาง บริเวณบ้านแสนพงบ้านวังกะนะคะทุ่งเสือโทนบ้านน้ำพุหนองปรือค่ะแล้วก็ทางด้านภาคใต้นะคะมีฝนเกิดขึ้นแถวบริเวณบ้านยางน้ำกัดใต้นะคะแล้วก็ชะอำ เกิดขึ้นแต่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะแล้วก็บริเวณบ้านคลองลอยนะคะท่าแซะ แล้วก็บริเวณหลังสวนนะคะเกิดขึ้นในหยวนพระแสงนะคะอำเภอฉวางอำเภอเมืองตรังค่ะแล้วก็มีฝนค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะแถวบริเวณบ้านปะกาฮารังนะคะบ้านบาโงคาติง บ้านท่าเรือบ้านบางทันนะคะบ้านทุ่งบ้านห้วยบอนสะบ้าย้อยท่าไร่บ้านทับหลวงบ้านโคกตกบ้านทุ่งไพรบ้านโมโนยะหาแล้วก็ยะรานะคะศรีนครเอ่อศรีสาครค่ะ แล้วก็เบตงนะคะจุฬาภรณ์พัฒนาและนี่ก็เป็นปริมาณของฝนนะคะที่เกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองโมงของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะหลังจากนั้นพื้นที่ใกล้เคียงนะคะที่คาดว่าก็น่าจะเกิดขึ้นอัปเดตกันต่อกับปริมาณของฝนสะสมค่ะเนื่องจากมีการก่อตัวนะคะของพายุดีเปรสชันดังนั้นความชื้นส่วนใหญ่ในวันนี้นะคะก็จะถูกพายุเหนี่ยวนำดึงเอาไปหล่อเลี้ยงตัวเองนะคะเพื่อพัฒนาตัวเองให้แรงยิ่งขึ้นดังนั้นความชื้นในช่วงนี้ก็จะหายไปปริมาณของฝนในวันนี้จะน้อยกว่าในช่วงสองวันที่ผ่านมาค่ะโดยปริมาณของฝนนะคะก็ยังคงเกิดขึ้นได้ในช่วงบ่ายๆนะคะในบางพื้นที่มีปริมาณของฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายสามโมงนะคะ สิบห้านาฬิกา สิบหกนาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือช่วงเย็นนะคะแต่ให้คุณผู้ชมเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงคืนนี้นะคะจริงๆสภาพอากาศจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเห็นชัดที่สุดในวันพรุ่งนี้แต่บางพื้นที่สภาพอากาศจะเริ่มนะคะต้องรับมือกับปริมาณของฝนตั้งแต่คืนนี้โดยเฉพาะนะคะบริเวณทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้านตะวันออกนะคะอย่างเช่นบริเวณจังหวัดบึงกาฬนะคะมุกดาหารแล้วก็บริเวณนครพนมนะคะซึ่งเป็นด้านที่อยู่ใกล้กับเส้นทางของพายุที่คาดว่าน่าจะเคลื่อนเข้านะคะดังนั้นต้องติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะคะทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นเลยนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้และในพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกนะคะที่จะต้องรับแรงของลมมรสุมเนื่องจากพายุมีความแรงมากขึ้นนะคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นก็จะมีความแรงมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะทำให้ทางด้านรับลมมรสุมนะคะจะมีปริมาณของฝนตกมากขึ้นอย่างเช่นภาคตะวันออกในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะและจังหวัดตราดบริเวณอำเภอขลุงโป่งน้ำร้อนอำเภอแกลงชุมแสงนะคะในช่วงกลางดึกส่วนในพื้นที่นะคะบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นนะคะในบริเวณจังหวัดบึงกาฬตั้งแต่ช่วงกลางดึกนะคะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่มปริมาณของฝนจะเริ่มเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงค่ำสามทุ่มนะคะไปจนถึงช่วงกลางดึกตกต่อเนื่องในบริเวณบึงกาฬนะคะนครพนมเกิดขึ้นดังนั้นในพื้นที่นี้นะคะอาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ช่วงกลางดึกของคืนนี้เลยนะคะและในพื้นที่อื่นๆค่ะช่วงเช้ามืดนะคะก็ยังคงครอบคลุมอยู่แถวบริเวณภาคตะวันออกก็คือบริเวณอำเภอแกลงจันทบุรีจังหวัดตราดนะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีเกิดขึ้นตอนล่างได้แถวบริเวณพระพลาชัยนางรองและหาดทรายบ้านกวดนะคะกุดโบดตาพระยาหนองเสม็ดเกิดขึ้นในช่วง เช้ามืดนะคะประมาณหนึ่งนาฬิกาส่วนในพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะต้องรับเลยนะคะแถวบริเวณเวียงจันทร์บ้านประโคโพนท้องหนองคายโพนทอง ขออภัยค่ะโพนค้องหนองคายนะคะโพนทันคำบอนนนวารีบ้านทุ่งอุดรธานีหนองบัวลำพูโศกก้านเหลืองนะคะเดชอุดมคำชมพูบ้านกระบะขอนแก่นกาฬสินธุ์นามนกุชินารายบ้านส่งมุกดาหารดอนตาลนิคมคำสร้อยกุดรังมหาสารคามโพชัยโพนทองนะคะบ้านแดงบ้านกุดคอกาดอำนาจเจริญนะคะบ้านกุดกลอยนาเวียงป่าติ้วทรายมูลเสลภูมิร้อยเอ็ดบ้านหัวขั้วนาเชือกปทุมวาปีบ้านกงกุกพยัคฆภูมิพิสัยศิลาลาดบึงบูรยโสธรคำเขื่อนแก้วยางชุมน้อยศรีสะเกษกันทรลมนะคะแล้วก็บริเวณอำเภอศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหารแล้วก็บริเวณบ้านผาซันค่ะปริมาณของฝนนะคะยังไม่ใช่ฝนหนักค่ะแต่จะมีลมด้วยนะคะคุณผู้ชมในบางพื้นที่อาจจะสัมผัสได้นะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้ว่าจะมีลมนะคะค่อนข้างแรงแต่ยังไม่มีฝนนะคะบางพื้นที่มีเพียงลมเกิดขึ้นนะคะเดินกันไปดูต่อนะคะในช่วงเวลา ห้านาฬิกา ห้านาฬิกาปริมาณของฝนเริ่มครอบคลุม พื้นที่มากขึ้นนะคะถึงแม้จะเป็นฝนเบาบาง ถึงเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะแต่เริ่มครอบคลุมไปตั้งแต่บึงกาฬอุดรธานีสกลนครกาฬสินธุ์นะคะร้อยเอ็ดยโสธร ศรีสะเกษอุบลราชธานีบุรีรัมย์นะคะก็มีครอบคลุมรวมไปถึงนครราชสีมาบางอำเภอด้วยนะคะแต่ในอำเภอมุกดาหารนครพนมนะคะครอบคลุมทุกอำเภอนะคะรวมไปถึงสกลนครบึงกาฬก็คือครอบคลุมทุกอำเภอเลยนะคะเพราะว่าจากความคาดหมายสภาพอากาศในช่วงเช้านะคะคาดว่าพายุนะคะเริ่มเข้าใกล้บริเวณประเทศเวียดนามมากขึ้นนะคะในช่วงเช้าของวันที่สามสิบในช่วงเวลาตั้งแต่เก้านาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะของวันพรุ่งนี้ปริมาณของฝนจะเริ่มครอบคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งตอนบนตอนล่างนะคะเฉพาะด้านตะวันออกครอบคลุมจนถึงบริเวณใกล้เคียงกับจังหวัดเลยนะคะขอนแก่นก็คือครอบคลุมตั้งแต่บริเวณเลยนะคะหนองคายบึงกาฬสกลนครขอนแก่นกาฬสินธุ์ยโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนะคะมุกดาหารนครพนมสกลนคร ลงมาจนถึงบริเวณศรีสะเกษอุบลราชธานีนะคะแต่ว่าในส่วนของศรีสะเกษนะคะจะไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะเพียงเล็กน้อยสุรินทร์บุรีรัมย์นี่ไม่มีฝนนะคะในช่วงนี้ชัยภูมินครราชสีมาก็เช่นกันค่ะปริมาณของฝนนั้นให้ว่าเริ่มเกิดขึ้นในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะเริ่มตั้งแต่เก้านาฬิกาจริงๆแล้วบางจังหวัดคือเริ่มตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่นบริเวณจังหวัดบึงกาฬหนองคายนะคะสกลนครนครพนมนั้นบางพื้นที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงกลางดึกมาจนถึงช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาเลยค่ะ ช่วงบ่ายนะคะของวันพรุ่งนี้ก็คือ สิบสามนาฬิกาปริมาณของฝนนะคะก็จะเริ่มครอบคลุมไปในส่วนของภาคเหนือมากขึ้นครอบคลุมในส่วนของภาคเหนือนะคะทางด้านตะวันออกเริ่มตั้งแต่บริเวณท่าขี้เหล็กนะคะอำเภอปัวอำเภองาวเชียงคำแม่อายหลวงชัยปราการเชียงดาวเชียงใหม่พะเยา ลำปางอำเภอสองนะคะบ้านโอ้ยเทศบาลเมืองน่านอำเภอเมืองน่านอำเภอเมืองแพร่วังชิ้นอุตรดิตถ์นะคะบ้านสวนแล้วก็บริเวณเชียงคานเลยภูเรือนะคะนครไทยสวรรคโลกพิษณุโลกเพชรบูรณ์หล่มสักหนองไผ่ชุมแพชัยภูมินะคะปริมาณของฝนเริ่มครอบคลุมมากขึ้นในช่วงบ่ายค่ะ และปริมาณของฝนนะคะจะมากขึ้นแถวบริเวณทางด้านติดกับสปป.ลาวนะคะโดยเฉพาะในบริเวณบ้านกุดกลอยบ้านนาเวียงบ้านผาซันอำเภอศรีเมืองใหม่นะคะพิบูลมังสาหารบ้านซ่งกุฉินารายบ้านหนองหอยท่าบ้านปลาปากน้อยนะคะบริเวณอำเภอท่าแขกด้วยขอให้คุณผู้ชมในพื้นที่นะคะเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศด้วยนะคะคุณผู้ชม ส่วนบริเวณภาคใต้นะคะในช่วงบ่ายๆปริมาณของฝนเริ่มชัดขึ้นนะคะตั้งแต่บริเวณชุมพรนะคะลงมาชุมพรหลังสวนเกาะสองคุระบุรีท่าชนะตะกัวป่าพังงากระโปงภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีขนอมนาสารทุ่งใหญ่ นครศรีธรรมราชนะคะสาลาด่านตรังชะอวดพัทลุงบ้านคีรีวงศ์นะคะมีปริมาณของฝนเกิดขึ้นส่วนตั้งแต่หาดใหญ่ลงไปปริมาณของฝนยังน้อยอยู่นะคะในบริเวณภาคกลางนะคะติดกับทางเหนือตอนล่างก็จะมีคลองลานอุ้มผาง ปางมะค่าบ้านลานหมาในลานสักบ้านไร่ทุ่งเสือโทนนะคะเมืองเท้าทองผาภูมิบริเวณไซโยกห้วยน้ำขาวนะคะมีเกิดขึ้นแต่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะในช่วงบ่ายนะคะปริมาณของฝนให้ว่าครอบคลุมมากขึ้นจนเกือบถึงนครราชสีมานะคะครอบคลุมไปถึงชัยภูมิพยัคฆภูมิพิสัยบุรีรัมย์สุรินทร์ขุขันธ์กันทรลักษณ์นะคะแต่ฝนยังเป็นฝนเบาบางอยู่ค่ะในช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะคะให้ว่าปริมาณของฝนครอบคลุมภาคเหนือมากขึ้นนะคะเกือบทั้งหมดเหลือไว้เพียงเล็กน้อยแถวบริเวณห้องมะค่าอำเภอลี้นะคะนาตาโพอำเภอเมืองตากอำเภอเมืองกำแพงเพชรหนองบัวนครสวรรค์วิเชียรบุรีสระโบสถ์อุทัยธานีนะคะเป็นช่องว่างนะคะที่คาดว่าฝนน่าจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเว้นไว้บริเวณนครราชสีมาสีคิ้วบ้านตะขบปากช่องโชคชัยบ้านบุคอนบุรีไทยสามัคคีนะคะปริมาณของฝนค่อนข้างเกิดขึ้นได้น้อยมากนะคะในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้ดังนั้น สรุปนะคะในวันพรุ่งนี้ปริมาณของฝนจะมีเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง คืนนี้นะคะกลางดึกของคืนนี้บริเวณทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอย่างเช่นบึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมนะคะ เฝ้าระวังตั้งแต่กลางดึกของคืนนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้คือต่อเนื่องกันไปเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนภาคอื่นๆนะคะปริมาณของฝนตั้งแต่เย็นนี้นะคะปริมาณของฝนค่อนข้างปลอดโปร่งค่ะเกิดขึ้นได้แค่แถวบริเวณใกล้ๆนะคะพระนครศรีอยุธยาวงเวียนสระแก้วนะคะสำโรงอินบุรีหันคาชัยนาทเล็กน้อยตอนช่วงค่ำๆนะคะเกิดขึ้น ส่วนภาคอื่นๆปริมาณของฝนในวันนี้ค่อนข้างน้อยมากค่ะเกิดขึ้นได้เบาบางเล็กน้อยในบางพื้นที่เท่านั้นค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นการมารายงานสภาพอากาศพร้อมอัปเดตปริมาณของฝนสะสมนะคะประจำช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ค่ะแอดมินก็ฝากถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะคะยิ่งโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะคะที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังก็ขอให้คุณผู้ชมติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะคะทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นแล้วก็ติดตามประกาศจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะแอดมินก็ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่คุณผู้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะและคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่กดแอดมินก็ฝากขอความกรุณานะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะหากคุณผู้ชมชอบและสามารถเข้ามารายงานสภาพอากาศแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะแอดมินขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขความปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ